ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สี่ ประธานกรรมการ นางไพจิตร บุดาวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประละ นางนวรัตน์ ไตรยง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแต้ นางกองแก้วทองนำ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านประละ ดิฉัน นางสาวจันทร์สว่างวงศา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านอลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง จะได้นำเรียนท่านคณะกรรมการได้ชม วิดีโอนะคะ แล้วก็ภาพการทำหน้าที่ในด้านต่างๆนะคะ ในด้านที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตนในหัวข้อแรก วินัยและการรักษาวินัย ปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนด ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาทำงานตรงต่อเวลา และยังแต่งกายถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะด้วยนะคะ หัวข้อต่อมา หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งการกระทำด้วยความสำนึกนั้นในจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นความเสียสละ ความมีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม ความเห็นอกเห็นใจ และการมีมารยาทที่ดี ให้ความรักและความเมตตาต่อศิษย์ ปฏิบัติตามแบบแผน ระเบียบข้าราชการต่างๆนะคะ ความมีน้ำใจนะคะ ตัวคุณครูเองก็จะได้มีการพานักเรียนทำกิจกรรมต่างๆ ในกิจกรรมบางส่วน ในกิจกรรมบางส่วนนะคะ คุณครูเองก็ต้องเสียสละนะคะ ทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อจะได้พานักเรียนทำกิจกรรม และให้ได้เกิดการเรียนรู้ให้มากที่สุดกับนักเรียนนะคะ แล้วก็ครูเองก็ยังเป็นต้นบุญต้นแบบนะคะ เรื่องของมารยาท แล้วก็กิจกรรมต่างๆ คุณครูต้องพานักเรียนทำเป็นแบบอย่างก่อนนะคะ แล้วก็นักเรียนจะได้ปฏิบัติตาม ข้อต่อมานะคะ หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณ วิชาชีพนะคะ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยมีความรักศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมตนเองและผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมวิชาชีพที่ได้ปฏิบัติอาชีพที่สุจริต และมีศักดิ์ศรีของความเป็นครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ พัฒนาตนและพัฒนางานในหน้าที่เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศหรือมืออาชีพนะคะ ก็ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเน้นในจรรยาบรรณวิชาชีพของเราก็คือมีความรักและศรัทธาในการสอนแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อเด็กของเรานะคะ เด็กที่เราจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนนะคะค่ะ แล้วก็ในหัวข้อต่อมานะคะ ก็จะเป็นหัวข้อ หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตพอเพียง ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประหยัดมัธยัสถ์และอดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด เช่น การพนัน เที่ยวกลางคืน บุหรี่ ของมึนเมา กัญชา ยาเสพติด เป็นต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความพอเพียงในการที่เราจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นำสมุนไพรที่อยู่ในครัวเรือนมาทำเป็นสบู่ อย่างเช่น มะนาว มะกรูด หรือว่ามาทำยาสระผมนะคะ แล้วก็ให้เขาได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ให้เขาได้เกิดความรักและอยากทำสิ่งนั้นด้วยตนเองนะคะ ให้เขาเกิดความมัธยัสถ์อดออม เกิดขึ้นโดยทางอ้อมนะคะ ในหัวข้อ หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู มีความรักและความศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่นเต็มใจให้บริการถูกต้องแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ทั้งในเวลาราชการ นอกเวลาราชการ รักษาชื่อเสียง เกียรติภูมิของความเป็นครู สถานศึกษา และหน่วยงานที่สังกัด เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงของตน ไม่ทิ้งหน้าที่ที่รับมอบหมาย และพร้อมที่จะปฏิบัติงานนั้นให้สำเร็จนะคะ ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ จิตสำนึกความรับผิดชอบครู เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีเสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของโรงเรียนวันวิทยาศาสตร์ วันภาษาไทย คุณครูก็จะเป็นผู้นำนะคะในการทำกิจกรรมต่างๆ ในการตอบคำถาม หรือว่าในการแสดงออกหน้าเวที แล้วก็ยังให้คำแนะนำต่างๆในการใช้สื่อออนไลน์ สื่อเทคโนโลยี หรือให้ความสำคัญในการเรียนรู้ของเด็กๆ ได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอนะคะ ก็เป็นแบบอย่างให้เด็กไม่ว่าจะเป็นการ คิดสร้างสรรค์สิ่งทำสิ่งประดิษฐ์ อย่างเช่นจากกล่องนม หรือว่าการมีน้ำใจแบ่งปันนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่จะปลูกฝังนักเรียนโดยทางอ้อมนะคะ ให้เขาได้มีน้ำใจและเสียสละเช่นเดียวกัน และเรื่องของมารยาท เมื่อมีท่านคณะกรรมการหรือว่าคุณครูจากโรงเรียนอื่นๆนะคะ นักเรียนก็มีสัมมาคารวะ เมื่อเพราะว่าคุณครูได้พานักเรียนทำแล้วก็นักเรียนได้จำแล้วก็ได้นำมาทำและทำให้เป็นนิสัยตลอดนะคะ แล้วก็กิจกรรมการเรียนการสอน หรือว่ากิจกรรมงานของโรงเรียนก็เป็นแบบอย่างหนึ่งที่ได้สอนนักเรียนในทางอ้อม โดยคุณครูได้สมัครสมานสามัคคีในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเสมอ ว่าจะเป็นกิจกรรมทางพุทธศาสนา กิจกรรมเข้าวัดถวายเทียนพรรษา กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันภาษาไทย และกิจกรรมอื่นๆที่ทางโรงเรียนได้จัด คุณครูก็ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความเท่าเทียมกับเด็ก ด้านที่สอง การประเมินผลด้านการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน
เกิดขึ้นกับฉันและฉันก็ชอบมัน
การจัดการเรียนการสอน
ดี พายุฝนฟ้าคะนองและฟ้าผ่า
และจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน
ในตอนนี้สิ่งต่างๆไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
โดยยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน ส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถให้ได้มีเวทีแสดงออก ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ออกมานำเสนอ หรือเป็นการเล่นเกม เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน และยังมีการทำสมาธิ เพื่อให้เกิดสมาธิสูงสุดในเวลาเรียน และส่งเสริมสำหรับคนที่มีความสามารถและกล้าแสดงออกในการที่จะนำเสนอหน้าชั้นเรียนหรือกิจกรรม อย.น้อย พี่สอนน้องนะคะ เด็กๆก็จะมีความสุขกับสิ่งที่ทำและได้นำเสนอในสิ่งที่เขาต้องการที่จะเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับฟังนะคะ
เดี๋ยว start the พันนะคะพันนะคะ start พัน อ่ะพันคิดว่าอาชีพอะไรคะ
ส่วนการจัดการเรียนการสอน
อ่ะอ่ะพัน
ในวิดีโอนี้ก็เป็นบางส่วนของการจัดการเรียนการสอน
Village Headman อ่ะ village headman
ที่นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วม
วันนี้เราจะมารีวิวน้ำยาอะไรลูก
ในการตอบคำถามของคุณครู
สบู่
แล้วก็วิดีโอนี้นะคะก็เป็นการ
เอา สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสบู่แบรนด์แม่จันกันนะคะ
ทำ สบู่เหลว นักเรียนก็ให้เรียน present แต่ละคนนะคะ
สบู่นี้ใช้ดีมากเลย
เมื่อคุณครูได้เห็นความสามารถและความโดดเด่นของนักเรียนในรุ่นนี้แล้วนะคะ นักเรียนรุ่นนี้เขาจะมีความสามารถในการพูดแสดงออกนะคะ แล้วคุณครูก็จะหาเวทีให้เขาด้วยการเป็นนำเสนอด้วยการอัดคลิป นี่ก็จะเป็นการลงพื้นที่นะคะ
ดูน้องจิ๋วกันดีกว่าน่าทานไหมคะเนี่ยน่าทานมาก
ในการที่จะไปสอบถามหาความรู้ ข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนนะคะ แล้วก็ได้พาเด็กมาทำขนมโดนัทจิ๋วนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมการเล่นเกมทายคำถาม หรือว่าการจับแผนภาพในห้องเรียนเพื่อกระตุ้นให้เรียนอยากเรียนรู้แล้วก็สนุกกับเนื้อหาที่จะเรียนนะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะ ทุกคนก็จะรับความเอาใจใส่อย่างเท่าเทียมกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทันเพื่อนๆนะคะ ในเนื้อหาก็อาจจะให้เรียนในเนื้อหาที่ในระดับชั้นที่ต่ำกว่านะคะ แล้วก็ให้ทำกิจกรรมอื่นๆที่ความสามารถของเขาที่จะสามารถทำได้นะคะ กิจกรรมของเราก็มีความหลากหลาย เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เขาก็จะไม่สามารถอยู่นิ่งๆได้นานนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมที่เขาได้ได้ลุกได้เดินได้วิ่งตอบคำถาม หรือว่าได้ทำกิจกรรมที่เป็นเกมนะคะ ทุกคนก็มีส่วนร่วมในทุกๆคน แล้วก็มีการทำกิจกรรมที่ลงชุมชน แล้วก็ให้เขาได้มาสรุปความคิดเห็นเปรียบเทียบข้อมูลที่ได้มานะคะ แล้วก็ไปเชื่อมโยงในเนื้อหาอื่นๆ ว่าจะเป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษ เนื้อหาสังคมศึกษานะคะ แล้วก็สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม เรื่องมีน้ำใจนะคะ โดยทางตรงคือให้เรียนได้ไปแบ่งปันขนมกับน้องๆ แล้วก็คุณครูนะคะ โดยทางอ้อมก็คือเด็กๆได้มีความสามัคคีซึ่งกันและกันได้ทำขนมกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ได้แบบอย่างจากคุณครูที่มีการแชร์ทุกอย่างนะคะ แชร์ขนมหรือแชร์ของใช้ที่มันจำเป็นนะคะ ปากกา ยางลบดินสอกับนักเรียน นั่นก็จะเป็นการสอดแทรกคุณธรรมโดยทางอ้อม
อ่านักเรียนลองอันนี้สิ
นักเรียนคนไหนที่เขามีความสามารถในการที่จะพูดหรือนำเสนอ
ลองเดาซิถ้าคุณครูยังไม่บอก คำนี้อ่านว่าอะไร
คุณครูก็จะให้เขาพูดแล้วก็นำเสนอ
Laugh
แต่คุณครูก็จะเสริมว่าให้พูดและนำเสนอแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์นะคะ
หัวเราะ ถ้าหัวนักเรียน
แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยที่คุณ kru jan ได้นำปรับมาใช้นะคะ ก็เรื่องของสมาธินะคะ เพราะว่าสมาธิทำให้เขาได้นิ่งขึ้น แล้วก็สามารถเรียนรู้กับเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีการนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ ก่อนเริ่มเรียนด้วยค่ะ ค่ะ สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารจัดการชั้นเรียน โดยมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องและผู้เรียนอย่างมีความสุข อีกทั้งนะคะ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีการจัดรวบรวมเพื่อจัดทำสารสนเทศ เอกสารประจำวิชาอย่างถูกต้อง สามารถเข้าถึงและใช้ระบบสารสนเทศ ในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียนนะคะ
สัมพันธ์ การบวกการลบเศษส่วน
สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง เข้าร่วมการประชุม การอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ และได้นำความรู้มาพัฒนาตนเองและผู้เรียนและรายงานผลให้ผู้บริหารทราบอยู่เสมอนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการไปเข้าร่วมโครงการครูคืนถิ่นนะคะ ที่จังหวัดมหาสารคาม ก็ได้นำความรู้กระบวนการการจัดการเรียนการสอนที่มีการใช้ ที แพ็ค ซี บี แอล คริว นะคะ มาจัดการเรียนการสอนนะคะ สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจเต็มใจจากคำสั่งที่รับมอบหมาย การช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจในทุกกิจกรรม และได้มีการชื่นชมและให้กำลังใจกับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอเสมอถือได้ว่านะคะ คุณครูโรงเรียนบ้านอาลางของเรามีความสมัครสมานสามัคคี แม้ว่าเราจะมีจำนวนครูไม่มากนะคะ แต่ว่าทุกกิจกรรมแล้วก็ได้ร่วมมือร่วมใจ แล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่จะผ่านพ้นงานทุกงานไปได้สำเร็จนะคะ สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานสถานศึกษาปฏิบัติงานตามคำสั่งที่รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ เต็มใจ มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ อย่างเหมาะสมอยู่เสมอค่ะ กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเล็ก กิจกรรมใหญ่ ก็มีความตั้งใจ ที่จะพัฒนานักเรียนของเราหรือประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียนให้ได้มากที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่พาเด็กไปทำกิจกรรม อยน้อยพี่สอนน้อง พานักเรียนไปทำกิจกรรมเข้าค่ายในกลุ่มเครือข่าย แล้วก็กิจกรรมอื่นๆว่ากิจกรรมโครงงานคุณธรรม ประเมินโรงเรียนคุณธรรมสามดาวนะคะ ก็ให้ความร่วมมือในทุกกิจกรรมเลยค่ะ สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี
หนูนั่งดีๆอย่าเสียงดัง
เข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับหลักสูตรการนำเทคโนโลยี วัฒนธรรมในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ รวมถึงงานบริหารสารสนเทศของสถานศึกษาอีกด้วยนะคะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านเลยนะคะ ก็เป็นการสิ้นสุดการนำเสนอการประเมินครูผู้ช่วยทั้งสี่รอบแล้วนะคะ ก็ขอขอบสุดการประเมินการเตรียมความพร้อมครูผู้ช่วยทั้งสี่รอบแล้วนะคะ ก็ยังจะให้คำมั่นสัญญากับตัวเองในการที่จะพัฒนาเด็กๆเพื่อเป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ